สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เช้านี้ค่ะพบกันในช่วงกวักหุ้นนั่นเองนะคะ พบกันกับนุ้ยณภาพรเปลืองอารมณ์ค่ะ ก็สำหรับเช้านี้นะคะ เดี๋ยวอยากจะบอกว่าจะมีทางด้านพี่กรพัฒน์นะคะ มาร่วมพูดคุยก่อนเปิดตลาดด้วย อย่าลืมนะคะ ติดตามกันให้ดี แต่ระหว่างนี้นะคะ เราไปดูภาพรวมตลาดกันก่อนละกันนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้ทางด้านตลาดหุ้นของดาวโจนส์เนี่ยก็ถือว่าปิดลบไปนะคะ 79.29 จุดด้วยกันนะคะ ซึ่งก็หลังจากที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยบวกต่อเนื่องกันมา 3 วัน เมื่อคืนนี้ก็เลยทำให้ติดลบไปนั่นเองนะคะ โดยปัจจัยเนี่ยก็มาจากการที่นักลงทุนนะคะเขาก็ชะลอการเทรดหลังตลาดเนี่ยเริ่มที่จะมีการพุ่งแรงต่อเนื่องมาถึง 3 วันนั่นเองนะคะ ไปดูทางฝากฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะ เช้าวันนี้ก็ตลาดเอเชียก็เขียวสลับแดงนะคะ ไปกันที่ดัชนีตลาดหุ้นของนิกเกอิญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็เปิดบวกมาเพิ่ม 0.27% นะคะ ส่วนดัชนีของตลาดหุ้นจีนวันนี้เปิดลบนะคะ ลบไป 0.56% ค่ะ ส่วนฮ่องกงวันนี้ก็เปิดบวกเพิ่มขึ้น 0.54% นะคะ สำหรับไต้หวันวันนี้เพิ่มขึ้น 0.33% ด้วยกันค่ะ ส่วนเกาหลีใต้วันนี้ติดลบนะคะ เปิดลบมา 0.02% นะคะ สำหรับสิงคโปร์เช้านี้ก็เปิดเพิ่มขึ้นนะคะ 0.59% นะคะ ปิดท้ายกันที่ตลาดหุ้นมาเลเซียค่ะ วันนี้เปิดเพิ่มขึ้น 0.33% ด้วยกันค่ะ นี่คือภาพรวมตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้นั่นเองนะคะ คงจะต้องมารอลุ้นตลาดหุ้นไทยกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าวันนี้ตลาดหุ้นจะเปิดเขียวหรือแดงหรือว่าจะมีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าหลังจากที่มีการปิดตลาดไปนะคะ สรุปกันแล้วเนี่ยก็ทางด้านฝรั่งเมื่อวานนี้เขาซื้อนะคะ ซื้อ 1,241.65 ล้านบาทนะคะ ส่วนฝั่งที่ขายเนี่ยจะเป็นในส่วนของทางด้านโบรกเกอร์แล้วก็รายย่อยค่ะ โบรกเกอร์เขาขายไปที่ 347.04 ล้านบาทนะคะ รายย่อยขายไป 1,933.91 ล้านบาทค่ะ ส่วนกองทุนเมื่อวานนี้ก็ซื้อนะคะ ซื้อไป 1,039.30 ล้านบาทนั่นเองนะ เมื่อวานนี้ก็เลยทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดบวกไปนะคะที่ 6.84 จุดด้วยกันค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 41,000 กว่าล้านบาท เมื่อวานนี้เราก็ได้มีทำสรุปจากแอป Financial Hero ไว้ให้ดูกันด้วยนะคะ ถึงภาพรวมตลาดหลังจากปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเราใช้แอปของ Financial Hero ในการดูหลังจากปิดตลาดนะคะ ก็จะบอกหมดเลยนะว่าใครเป็นคนซื้อใครเป็นคนขายบ้าง แล้วก็มีหุ้นตัวไหนนะคะถูกซื้อถูกขายกันบ้างนะ หลังจากปิดตลาดไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เราใช้เข้ามาในการดูหุ้นนะคะทุกวันทุกวันเลย แล้วก็สามารถที่จะดูในส่วนของแนวรับแนวต้านเองได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแอปที่ครบครันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆหลายท่านก็คงจะได้ทดลองใช้กันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง พูดคุยกันเข้ามาผ่าน Facebook Live สดได้นะคะเอาล่ะก็ตอนนี้มีพี่ๆลงทุนนะคะ เริ่มเข้ามาแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ทักทายกันเข้ามาได้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเรากันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะฝากไว้ถึงหนังสือจุจุเล่ม2นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ได้รับไปแล้ว เมื่อวันงานครบรอบ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมแล้วก็ได้รับอะไรกันไปบ้าง แล้วก็พี่ๆที่ยังไม่ได้หนังสือเล่มนี้ไปแล้วอยากจะครอบครองเป็นเจ้าของนะคะ เราก็เปิดให้จับจองกันแล้วนะคะ ก็ลองโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 086 ค่ะ 490 2823 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ BLLMI ค่ะ เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ก่อนนั่นเองเนาะ ก็อยากจะบอกว่าเล่มนี้นะคะ มีหุ้นทั้งหมดเนี่ยประมาณ 14 ตัวนะคะ ก็เป็นหุ้นดีแล้วก็รวย ก็ทางด้านทีมงานเนี่ยเราได้รวบรวมหุ้นที่สามารถใช้ดูในระยะยาวได้ 5-10 ปีเลยนะคะ รับรองว่าเล่มนี้ไม่มีเก่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะนำข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆนักลงทุนนะคะหรือว่าเป็น ตัวช่วยในการดูหุ้น แล้วก็ทิศทางหุ้นแต่ละตัวที่เรานำมาฝากกันไว้ อยากจะรู้ว่าเป็นหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ ก็ลองซื้อไปอ่านดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ จูจูเล่ม2นะคะเล่มก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ หูเล่มก็ไม่บางนะ เล่มหนาอยู่นะคะ อยู่ที่ราคา 500 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอติดต่อกับทางด้านพี่กรพัฒน์สักครู่นะคะ ก็พี่ๆเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เมื่อช่วงเช้านุ้ยนั่งรถมาฝนก็ตกเหมือนกันเนาะ แถวบ้านพี่ๆที่อยู่ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ฝนตกกันไหม พูดคุยทักทายกันเข้ามาได้นะคะ มีพี่ๆถามว่าจะซื้อได้ที่ไหนครับ ก็โทรมาได้เลยค่ะที่ 086-490-2823 นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะสำหรับเล่มนี้นะคะ ก็เมื่อเล่มหนึ่งที่เราทำไปเนี่ยจะเป็นเล่มสีดำๆอันนั้นจะเป็นหุ้นที่แบบ มีความลับเล็กน้อย หุ้นที่ถูก backdoor มาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหุ้นเล่มนี้จะเป็นหุ้นที่เรารวบรวมพื้นฐานของหุ้นมา แล้วก็ทิศทางต่อจากนี้จะเป็นยังไง แล้วก็มีในส่วนของกราฟให้ดูด้วยนะคะ จากพี่ๆนักวิเคราะห์และรายการของเรานี่แหละ ก็โทรมาได้นะคะ ฝากไว้เบอร์โทรไว้ที่ 0864902823 23 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้สายพร้อมแล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางด้านคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะคะผอ.อาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนค่ะ จากบล.โนมูระพัฒนสินค่ะ สวัสดีค่ะพี่กรภัทรค่ะ
สวัสดีครับนุ้ย
ค่ะพี่กรภัทรเช้านี้พี่มองทิศทางตลาดหุ้นจะเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ปิดลบด้วยค่ะ
ครับวันนี้คือภาพของตลาดหุ้นไทยยังเป็นแนวโน้มเชิงบวกนะครับ
เชิงบวกค่ะ
การปรับฐานของตลาดอเมริกาเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นการปรับฐานเนื่องจากการปรับตัวขึ้นมาแรงนะครับก็คือมีแรงขายทำระยะสั้นบ้างแต่ถ้าเราดูในช่วงท้ายตลาดนี้เนี่ยเราเห็นว่าตัวดาวโจนส์เองเนี่ยนะครับค่อยๆฟื้นตัวต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้โมเมนตัมเอเชียโดยรวมยังมีสัญญาณที่เป็นกลางถึงบวกนะครับขณะที่ ปัจจัยที่เป็น key support ในวันนี้คงเป็นเรื่องของตัว ทางผู้นำการค้าจีนนะครับก็คือคุณ
ค่ะ
หลิวเหอเนี่ยนะครับก็บินไปที่วอชิงตันนะครับในวันนี้
อ๋อ
เพื่อเจรจาการค้ากับสหรัฐเพิ่มเติมซึ่งก็เป็นจุดที่ทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยยังมีภาพเชิงบวก
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราดูประเด็นถัดมาเรื่องน้ำมันเนี่ยนะครับก็แกว่งตัวขึ้นต่อนะน้ำมันทำจุดสูงสุดใหม่ของปีนี้นะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาที่ 69.37 เหรียญต่อบาร์เรลแล้วสำหรับตัวราคาดิบเบรนท์คือถ้าเราดูเนี่ยสมมติฐานนักวิเคราะห์ใช้กัน 60 เหรียญนะตอนนี้มันอยู่ 69 แล้วก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
มันเริ่มมี upside นะครับจาก ประมาณการนักวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นตัว Energy เองวันนี้คงเป็นภาพที่ช่วยพยุงตลาดนะครับหลักๆก็ปัจจัยบวกราคาน้ำมันคือสหรัฐเองเนี่ยกำลังมองโอกาสที่จะมีการ
อ๋อ
คว่ำบาตรนะครับตัวอิหร่านเพิ่มเติมนะครับเป็นภาพบวก
ค่ะ
พอเราดูในเรื่องตัวกระแส fund flow บ้างนะครับผลบวกในเรื่องตัว
ค่ะ
MSCI เนี่ยนะครับเราเริ่มมีสัญญาณบวกเข้ามาก็คือในตลาด TFEX เองเนี่ยนะครับ Foreign Long Future มานะครับ10ใน13วันทำการเมื่อวาน long มา 10,000 contract นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ตลาดหุ้นเองเมื่อวานก็ซื้อมานะครับ 1,200 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการซื้อวันที่5ในรอบ8วันทำการเพราะฉะนั้นโดยรวมวันนี้ตลาดก็น่าจะขึ้นนะครับแนวต้าน1657 1664นะครับแนวรับ1643 1637ครับผม
ค่ะแล้วสำหรับประเด็นในส่วนของทางด้านหุ้น SCC วันนี้จะมีผลต่อตลาดมากน้อยแค่ไหนคะ
หุ้นตัวไหนนะ
หุ้น SCC อ่ะพี่เอที่เขาจะมีการจ่ายปันผลใช่ไหมขึ้น XD
อ๋อ XD ของตัวปูนซีเมนต์ไทยก็กระทบ่เซ็ตนะครับประมาณสัก2จุดนะครับผมไม่ได้เยอะมากครับผม
ค่ะ ใช ค่ะ อ๋อก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ
ครับผม ครับผม
อือฮึแล้วหุ้นที่เกี่ยวกับ MSCI ล่ะคะพี่เอส มัน
ครับวันนี้ก็ ดูต่อนะผมก็แนะนำ
ค่ะ
Centel DTAC นะครับก็ยังเป็น 2ตัวที่คิดว่าจะ
ค่ะ
outperform ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเองเนี่ยนะครับก็เราเลือกตัว STEC นะครับเป็น top pick เพราะว่า
สเต็ก
STEC วันนี้เนี่ยเรามีการ pre-earning เชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นหุ้น3ตัวนี้ อยู่ในจุดที่น่าสนใจนะครับถ้าเราดูแนวรับแนวต้านเป็นรายตัวไปนะครับ
ค่ะ
CENTEL นะครับก็หลังจากเมื่อวานเป็นการพักตัวเฉยๆนะผมไม่ได้คิดว่ามันมีภาพของตัวสี pattern อะไรนะครับก็จะดูแนวต้านที่46นะครับถ้าผ่าน46ได้รอบนี้ผมว่า
ค่ะ
CENTEL ขึ้นละนะครับ
อ๋อ CENTEL ค่ะ
ส่วนตัว DTAC เองเนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่เล็กแล้วนะครับซิกแซกขึ้นนะครับวันนี้ดูแนวต้าน55กับ56บาทนะครับ
อืม ค่ะ
ในขาของตัว STECON เองนะครับวันนี้ก็ดู
อือฮึ
24.7 ก่อนนะครับผ่านได้ดู25บาทครับผม
ค่ะ
ก็เป็น3ตัวที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจครับผม
ได้ไปดูตัว TFEX บ้างพี่เอสคะวันนี้เปิดบวกมาค่ะมองทิศทางยังไงคะ
ครับผม ครับก็อย่างที่ไล่เรียงไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่เราคุยกัน
อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับก็ยังเป็นแนวโน้มเชิงบวกต่อเนื่องนะครับ ผมว่าหลายๆคนเองเนี่ยโดนประเด็นเรื่องหนึ่งนะครับบังตานะครับผมพูดอย่างนี้เลยนะครับหลายคนกลัววันนี้เซ็ตจะย่อนะครับเนื่องจากเรื่องตัวประเด็นของ
อือฮึ
NVDR นะครับที่
ค่ะ
มีการกำหนดให้ตัว Foreign สามารถ short ได้นะครับต้องบอกว่าการ
ใช่อา
short ผ่าน NVDR เนี่ยไม่ได้เป็นการเพิ่ม ให้ Foreign สามารถ short ได้มากขึ้นนะครับคือ
ค่ะ
pool ของเขาเนี่ยเท่าเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่จุดที่ดีคือพอมาทำผ่าน
อือฮึ
NVDR เนี่ยเราจะเห็นธุรกรรมของตัว Foreign ชัดเจนขึ้นนะครับว่าเป็นขาของตัว SBL นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ดีขึ้นนะครับโดยรวมแล้วไอ้เรื่องตัว NVDR ของตัวการให้ Foreign short เนี่ยนะครับไม่ได้มีผลกระทบต่อตลาด ระยะเชิงลบเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองตัวซีรีส์ M ยังเป็นขึ้นต่อนะครับก็จะดูที่1094เนี่ยนะครับนิดเดียวนะครับผ่านได้ผมว่าไป
ซีรีส์ M
1,100 เลยนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่
อ๋อ
ถ้าดูสั้นๆก่อนก็1093นะครับแล้วก็บริเวณ1087ครับผม
1087นะคะ
ครับ
ได้เมื่อสักครู่นี้พี่เอ็ดพูดถึงตัวของราคาน้ำมันมาก็ให้ดูในส่วนของกลุ่มพลังงาน ให้ดูหุ้นตัวไหนดีคะพี่
ครับสผ.นะครับ
สผค่ะ
วันนี้ผมว่าสผ.ที่เราคุยตลอดเนาะว่าลงมาแต่120ต้องซื้อนะครับคุยกันตลอดเลยแล้วก็บอกว่าอย่างน้อยอยากถึง128วันนี้จะถึง128ครับถ้าผ่าน128ได้
อืม
จะเป็น bullish ของตัวปตสผ.นะครับโดยจะมีแนวต้านถัดไปเรียน133นะครับแล้วก็แกลบที่ทำไว้อยู่ที่
ค่ะ
140.5 นะครับ 2แนวจะเป็นเป้าหมายถัดไปครับถ้าผ่าน128ครับผม
อะฮะ อาค่ะ
ส่วนปตท.ก็ คงจะค่อยซิกแซกขึ้นมานะครับไปดูแถวๆ49นะครับกับ 50 บาทก่อนนะครับถ้าปตท.ไปยืน50ได้เนี่ยผมว่าภาพของการขึ้นของตลาดจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับนี่เราก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องตามดูกันนะครับโดยรวม
ค่ะ
บรรยากาศของตลาดเองมันเป็นบวกแล้วล่ะนะครับผมว่า
อือฮึ
อย่าไปมองนัยยะในเชิงลบเรื่องอื่นนะครับดูเรื่องตัว MSCI ไว้ว่าเป็นตัวที่ช่วยหนุนโฟลว์จะค่อยๆเข้าบ้านเราต่อเนื่องนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปว่า ถ้าเราไปดูตลาดจีนตลาดซาอุเองเนี่ยนะครับเขามีการประกาศให้ MSCI เพิ่มน้ำหนักช่วง ปลายเดือนกุมภาพันธ์1เดือนหลังจากนั้นเนี่ย2ตลาดนี้ขึ้นกันนะครับ 5-9% นะครับส่วนบ้านเราเองเพิ่งประกาศไปเมื่อคืนวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นใน1เดือนข้างหน้าบ้านเราก็น่าจะขึ้นในลักษณะเดียวกันครับผม
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอสจะแนะนำกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ยังไงคะหรือว่าพอร์ตตอนนี้เราควรจะจัดยังไงบ้างคะพี่เอสคะ
ครับก็ยังคงถือหุ้นนะครับต่อเนื่องว่าตลาดกำลังจะเป็นขึ้นแล้ววันนี้เองเนี่ยภาพของตลาดระยะสั้นเองก็ถ้าเกิดผ่านแนวต้านสัก1657นะครับขึ้นไปได้ผมคิดว่าภาพขาขึ้นก็จะเริ่มมีความแข็งแรงขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้กำลัง
ค่ะ
test อยู่
อะฮะ
ในแง่ของการ test ตัวราคา ITO ครับนะครับถ้าผ่าน1657ก็เป็นขึ้นหุ้นที่น่าสนใจจริงผมแนะนำหุ้น
ค่ะ
top pick เดือนนะครับยังน่าสนใจนะครับก็จะมี
ค่ะ
Centel DTAC นะครับ BDMS CPN นะครับ
Centel ค่ะ
มีตัว Tech นะครับ
สเต็ก อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรวะเดี๋ยวนะขอดูนิดนึง
<laughs> เดี๋ยว นะ
Centel DTAC BDMS นะครับ
ค่ะ
ตัว CPN แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว MTC ไทย Leasing
MTC ยังเล่นได้อยู่ใช่ไหมคะ MTC
ครับผมพวกนี้ เล่นได้อยู่ครับ
ค่ะ
แล้วส่วนใครอยากไปกับ MSCI ตัวอื่นนะลองดู InTouch นะครับ
ค่ะ
ตัว CPO ปูนซีเมนต์ไทยราชบุรีเอโก้พวกนี้นะครับก็น่าจะไปได้ครับ
อา ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะพี่เอขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเอาล่ะก็ขอบคุณสำหรับมุมมองตลาดนะคะ TFEX แล้วก็หุ้นแนะนำของพี่เอในวันนี้นะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนักลงทุนมากๆเลยนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังพบกันอยู่ได้นะคะในช่วงของหุ้นทิ่มตานะคะก็จะมีการพูดคุยกับทางด้านพี่หวานนะคะธวัชชัยอัศวพรชัยนั่นเองนะคะเมื่อสักครู่นี้นุ้ยเห็นทางด้านพี่เอได้เข้าไปแตะในส่วนของประเด็นที่ทางด้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่เขาได้มีการเพิ่มหลักทรัพย์ NVDR นะคะเดี๋ยวนุ้ยขอเพิ่มรายละเอียดตรงนี้ให้กับพี่ๆนักลงทุนนิดนึงละกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เวลาก็ยังเหลืออยู่นะคะเอาล่ะก็เมื่อวานนี้ทางด้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาก็ได้มีการออกหนังสือเวียนออกมานั่นเองนะคะก็เรื่องการเพิ่มหลักทรัพย์ NVDR นะคะให้สามารถขายช็อตได้ค่ะซึ่งก็มีผลตั้งแต่วันที่3เมษายนก็คือวันนี้นั่นเองนะคะโดยทางด้านเขาได้มีการประกาศเพิ่มหลักทรัพย์ที่อนุญาตให้ขายช็อตได้ค่ะซึ่งนั่นก็ประกอบด้วย 1. ใบแสดงสิทธิประโยชน์ในผลประโยชน์ที่เกิดจากหลักทรัพย์อ้างอิงค่ะหรือว่า NVDR นะคะที่อ้างอิงหุ้นสามัญค่ะ 2 เนี่ยเขาก็ได้บอกถึงตราสารแสดงสิทธิการฝากหลักทรัพย์ต่างประเทศค่ะหรือว่า DR นะคะเพื่อให้นักลงทุนมีทางเลือกเพิ่มขึ้นค่ะในการลงทุนแล้วก็การบริหารความเสี่ยงนั่นเองนะคะโดยเขาจะประกาศ ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนเป็นต้นไปนะคะทั้งนี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงกรณีซื้อคืนค่ะ NVDR ที่มีข้อจำกัดการถือครองทางกฎหมายนะคะเพื่อคืนรายการที่ยืมมาเพื่อขายช็อตค่ะบริษัทหลักทรัพย์ต้องแจ้งลูกค้าให้รับทราบแล้วก็ระมัดระวังความเสี่ยงในการซื้อคืน NVDR ไม่ได้นั่นเองนะคะส่วน DR ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่หลักทรัพย์เดียวค่ะนั่นก็คือ E1VF VN3 3001 นะคะ โดยอ้างอิงกองทุนรวม ETF ที่ลงทุนใน VN30 Index ค่ะ หรือว่าหุ้นชั้นนำ 30 บริษัทที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์โฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ ก็ทางด้านตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเปิดให้ทุกคนยืมหุ้นไป short ได้นะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่นักลงทุนต่างประเทศเท่านั้นนะคะ นักลงทุนในประเทศก็ยืมได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนหุ้น NVDR เนี่ยเป็นของนักลงทุนต่างประเทศก็ถือไว้เฉยๆนะคะ เพื่อรับปันผลกับส่วนต่างของราคาอย่างเดียว ไม่สามารถโหวตในที่ประชุมได้นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดมาให้ยืม short ก็เหมือนกับรายย่อยทั่วๆไปนั่นเองนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นในส่วนของนักลงทุนต่างประเทศก็เลยอาจจะทำให้ไม่แน่ใจว่าจะมีผลต่อตลาดหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ทางด้านมุมมองของพี่เอสนะคะ มองว่าประเด็นนี้ก็ไม่ได้มีผลต่อตลาดหุ้นเท่าไหร่มากนักนั่นเองค่ะเอาล่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดที่นุ้ยนำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงของหุ้นทิมตานะคะ